นี่นะครับเกี๊ยวอันนี้จะเป็นเกี๊ยวเกี๊ยวห่อเกี๊ยวนึ่ง ก็จะบางๆกว่าเกี๊ยวทอดนะครับ นี่ต้องบอกแม่ค้านะครับตอนซื้อนะครับว่าเป็นเกี๊ยวไม่ใช่เกี๊ยวทอดอ่ะ อันนี้จะเป็นหมูเด้ง หมูเด้งก็ ซื้อมาตลาด บีบลงเลยปืด ไม่ต้องเสียเวลาทำเองครับนี่ครับก็มีขาย ปรุงรสเพิ่มนะครับซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ไปหนึ่งช้อน น้ำตาลทราย น้ำมันงา ต้นหอมซอย ใส่ไปแล้วก็ผสมผสมให้เข้ากัน ตัวนี้อันนี้กระมังใหญ่ไม่มีนะ กระมังเล็กก็ได้ครับ นิดเดียว ตอนนี้ก็หอมกลิ่นน้ำมันงา หอมมาก อร่อยแน่นอน เอาให้เข้ากันเลย นี่ เสร็จแล้วนะครับมาห่อเกี๊ยวกัน นี่นะครับเราก็จะใช้แบบข้าวหลามตัด แล้วเราก็เอาไส้มาเลยนะครับนี่ครับหมูเด้ง นี่ วางไป แบบนี้ เอาให้แบบเยอะๆเลยทะลักทะลักเลย นี่ก็คือปูอัด วางลงไป นี่เสร็จแล้วก็ กดปลายหน่อยให้เขาบานๆนิดนึง อืมสวยงาม เสร็จแล้วห่อเลยปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวไม่มีน้ำเดี๋ยวขออนุญาตครับน้ำ ใช้น้ำแตะน้ำเปล่าแน่ๆนี่แบบนี้ ได้แล้ว มาดูอีกแผ่นหนึ่ง เราก็ ไส้นี่ตามชอบเลย อันนี้เราก็แบะก่อนก็ได้เมื่อกี้แบะยาก บีบบีบ บานๆนี่แบบนี้นะครับแล้วก็วางไป โอเค พับ ตรงนี้ก็น้ำแตะ พับ โอ้โหเกี๊ยวของเรานี่ บะเอกเลย เสร็จแล้วนะครับก็จะมาเรียง นี่นะครับใส่ซึ้งนึ่งซึ้งนึ่งนี่ก็จะมีใบตองนะครับแล้วเราก็ทาน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะครับ เรียงไปให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำนะครับพรม ผมไม่ทั่วเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแข็งกระด้าง นี่พรมแบบนี้ นึ่งสิบห้านาที ครบเวลาแล้วมาดูกัน นี่นะครับหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับว่าเราก็จัดใส่จานได้เลยนี่ ไม่ติดกัน เพราะว่าเราจะทาน้ำมันที่พื้นไปแล้ว แต่จริงๆถ้าให้ดีเราก็พรมน้ำมัน ที่ที่ตัวเขาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ ไม่แห้งแล้วก็ไม่ติดกันแต่ยังไม่ติดกันแน่นอนเนี่ยดู ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนี่นะครับถึงมันอย่างนี้นี่ นี่ดูชุบพับปุ๊บพับนี่เห็นไหม มีเกี๊ยวแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มนะครับมา น้ำจิ้มเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้อ่า ตวงตวงตวงหนึ่งทัพพี ใส่ไปอ่ะสองไปเลยโอเค น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วแต่ตามชอบเลยจะให้ดำมากขนาดไหนพริกแดงสับ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี ละลายดีแล้วนะครับใช้ได้แล้วพอเลย กระเทียมเจียวนี่เราก็ทำไว้ก็ใส่ถุงไว้นะครับเก็บไว้ เสร็จแล้วก็มาโรย นี่ครับต้องมีกระเทียมเจียวด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกี๊ยวหมูปูอัดนะครับก็ใช้หมูเด้งแล้วก็ปูอัดนี่นะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเกี๊ยวนะครับ น้ำส้มสายชูนี่ก็เอาไปทำน้ำจิ้มอย่างอื่นได้อีกนะครับขาหมูนี่นะครับข้าวขาหมู น้ำจิ้มข้าวขาหมูต้องมาแล้ว พริกเหลืองหั่น กระเทียม รากผักชี เกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชู ได้แล้วครับน้ำจิ้มข้าวขาหมู เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มข้าวขาหมูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกสูตรหนึ่งแบ่งมาเลย นี่แบบนี้นะครับ แบ่งมา ต้องการความเข้มข้น นี่เลย ซอสพริก นี่นะครับซอสพริกใส่ไปสองช้อน เราจะได้น้ำจิ้มข้าวขาหมูแบบเข้มข้น แบบนี้นี่ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเกี๊ยวหมูปูอัดแล้วก็น้ำจิ้มเกี๊ยวนะครับแล้วก็น้ำจิ้มข้าวขาหมู
พ่ออยากกินผัดซีอิ๊ว
ฮะ พริกน้ำส้มต้องเข้าแล้วสำหรับโหลที่เอามาใส่น้ำจิ้มนะครับก็จะต้องซื้อมาใหม่เลย หรือมีอยู่แล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็ซื้อมาใหม่เลยล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็คว่ำนะครับเอาไปตากแดดให้แห้งเลยนี่อย่างเงี้ย ตากแดดให้แห้ง จะเป็นการฆ่าเชื้อนะครับแห้งสนิทเลยนะครับเขาก็จะได้อ่าอยู่ได้นานไม่บูดแต่ถ้าเกิดไม่มีแดดไม่ใช่ปัญหานะครับก็เอาโหลของเราเนี่ยเอาไปนึ่งนึ่งผ่านความร้อนนะครับร้อนผ่านความสุกเลยใช้ได้เหมือนกัน พริกแดง เอาไปนึ่ง นึ่งให้สุกเลย ก็จะใช้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะครับนี่นะครับเส้นใหญ่คลี่กระจายจากกันแล้วมาใส่น้ำตาลเลยเราก็จะปรุงรสที่เส้นนี้เลยนะครับ น้ำตาลนะครับ ใส่มากหวานมากใส่ไป ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ การปรุงรสนี่ก็ต้องให้เข้มข้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหมูมีไข่มีผักอีกนะครับ แล้วเราก็จะขยำเลย เพื่อให้เส้นของเราเนี่ยสีคล้ำดำสม่ำเสมอกัน นี่มาดู นี่แบบนี้ ชิมรสชาติได้เลยนะครับชิมเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ใส่ไข่ก่อนเลย นี่ ใส่ไข่ไปแล้วก็ขยี้เลย ไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ใส่หมู หมูนี่ก็ หมูหมักนะครับ นี่นะครับมีกองเชียร์มานะครับ นี่ครับตอนนี้บอกเฮ้ยเฮ้ยเสร็จยังวะเฮ้ยหิวแล้ว ก็นี่ทำหลายเมนูนะครับก็นานหน่อยนานหน่อยป้ามี่ครับโอ้โห ตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็สองทุ่มกว่า คลิปยังไม่เสร็จเลยไม่ให้กินยังไม่ให้กิน เรื่อยๆเรื่อยๆ ผักก็จะเป็นคะน้านะครับใส่คะน้า เดี๋ยวใส่คะน้าก่อนโอ้โห เหาะไปไหนเนี่ยเออลงมา เส้น นี่นะครับไข่ก็จะเป็นไข่แล้วก็ไข่ก็จะสีไม่คล้ำนะครับเพราะว่าเราแยกส่วนกันแล้ว เราก็จะไปคล้ำที่ที่เส้นอย่างเดียว แบบนี้เลยเนี่ยผัดแน่อย่างเงี้ย เข้ากันดีแล้วนะครับก็จะใส่ พริกไทย นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะเร่งไฟแรงนะครับเพื่อให้เส้นของเราเนี่ยหอมกลิ่นกระทะเร่งไฟแรง ตักใส่จานเลย นึ่งครบเวลาแล้ว นี่นะครับ พริกนี่เราก็เอาให้สุกเลย พริกแดง พริก เกลือ น้ำส้มสายชู พริกน้ำส้มนี่ก็จะเก็บไว้ในโหลนะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้ก็เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับเป็นปีอะง่ายๆยิ่งดองนานยิ่งอร่อย นี่นะครับ แต่แล้วก็ทำใส่ก๋วยเตี๋ยวไว้แหละแบบนี้ นี่นะครับพริกน้ำส้ม เราไปกินกับก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินกับอะไรก็ได้ ผัดซีอิ๊วราดหน้าได้หมดแบบนี้ มาเลยครับมาเลยครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยวันนี้ทีมงานนินจาก็เป็นข้าวขาหมูนะครับ นี่อือแต่น้ำจิ้มแล้วโอ้โหเต็มปากเต็มคำปะเม่ อะไรปลาซิว อืมบะหมี่บอกกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรุง ส่วนที่นี่นี่นะครับเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวหมูปูเด้งเอ้ยเกี๊ยวหมูปูอัดนะฮะ อือ นี่นะครับก็วันนี้ทีมงานก็มากันแบบครบครันเลยนะครับ นี่นะครับมีแต่หุ่นแบบ king size เลยนะครับที่บ้านมีแต่หุ่นแบบนี้เลยนะครับโปตี้ก็หุ่นเล็กนะครับก็เลยแบบไม่ไม่เข้ากล้องดีกว่าแบบตัวเล็กเกินไป นี่จินเน่ น้ำจิ้มข้าวขาหมูนะครับนี่แบบนี้ ไปครับครับครับโอ้